อาร์เซนอลออกแถลงการสนับสนุนมิเกล อาร์เตต้าเต็มที่ หลังกุนซือสแปนิชโวยแหลก VAR กรณีเสียประตูที่น่ากังขาในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่เดอะกันเนอร์ออกไปแพ้นิวคาสเซิล 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน อาร์เซนอลประสบกับความปราชัยเป็นเกมแรกในลีกซีซั่นนี้ โดยออกไปแพ้นิวคาสเซิลแบบหวุดหวิด 1-0 จากประตูโทนของแอนโทนี กอร์ดอน ซึ่งทีมเยือนชี้ว่าเป็นการตัดสินที่น่าละอาย หลังเกมที่เซนต์เจมส์ปาร์คจบลง อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์อย่างหัวเสียว่าเจ้าบ้านไม่ควรได้ประตูเนื่องจากมันมีความน่ากังขาถึง 3 ประเด็น ทั้งบอลอาจหลุดออกจากสนามไปแล้วและโชลินตอนเข้ากระแทกกาเบรียลมากันเยสจากด้านหลัง รวมทั้งกอร์ดอนน่าจะล้ำหน้าด้วยก่อนยิงประตู ต่อกรณีดังกล่าว ล่าสุดเมื่อ 5 พฤศจิกายนทีมดังแห่งกรุงลอนดอนรุดแถลงอย่างแข็งกร้าวว่า พร้อมสนับสนุนอาร์เตต้าที่โจมตีการทำหน้าที่ของ VAR ตลอดจนเรียกร้องให้องค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพ PGMOL พยายามปรับปรุงการทำงาน สโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลขอสนับสนุนมิเกล อาร์เตต้าอย่างเต็มที่จากการให้สัมภาษณ์หลังเกมเมื่อวันเสาร์ เนื่องจากความผิดพลาดของผู้ตัดสินและ VAR เป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ ทีมปืนใหญ่ระบุผ่านเว็บไซต์ เราอยากให้ตระหนักถึงความทุ่มเทและฟอร์มการเล่นของนักเตะของเรา รวมทั้งแฟนบอลที่เดินทางไปที่เซนต์เจมส์ปาร์ค พรีเมียร์ลีกคือลีกที่ดีที่สุดในโลกกับการมีนักเตะ โค้ช และแฟนบอลชั้นยอดซึ่งทั้งหมดสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ PGMOL จำเป็นต้องให้ความสำคัญต่อมาตรฐานการตัดสินโดยเร่งด่วน และใส่ใจที่จะวิเคราะห์ผลกระทบเพื่อพยายามอธิบายและขอโทษ แฟนๆอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ